มันครับ มัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสายแล้ว กินข้าวไปเร็ว จะลุกไหม กระดิก มันสบายใช่ไหมล่ะ มันสบายชุดๆไปเลย ยังไงล่ะเพ่ โยโย่ หมา Good morning มัน <laughs> เมื่อไรจะลุกเธอเนี่ยเมื่อไรจะลุก ดูดูดูนอนไม่รู้ไม่ชี้เอออะ มัน ให้ดูดิ นอนไม่เปื่อยโอ้ เดี๋ยวเมื่อย เอ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุก หิวข้าวปะ เฮ้ย
ชีวิตนะสบายสบาย อะไรวะ ลุกมาแค่นี้เหรอ
ในนี้มีอะไร แอปเปิลเขียวขึ้นช่ายแครอทฟักทองกะหล่ำปีม่วง อะไรอ่ะ นี่ กินป่ะ กินไหมมันร้อนอยู่นะ อ่ะไปลุก อ๋อมีปลานึ่งด้วยในนี้ แล้วก็มี Royal Canin จ้าเดี๋ยวใจเย็น นอ อุ้ยร้อนอุ้ยร้อน โอ้โห มันอร่อยจริงๆเลย ฟินไปเลยจ้า เฮ้ หมดแล้วไปไหนไปไหนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง มาจ้ะ นั่งลง นั่งลงก่อนไหมเดี๋ยวก่อน เม็ดแรก วิตามินซีกรึบ1 เม็ด เฮ้ยต่อไป อะไรนะวิตามินบำรุงอะไรไม่รู้ของพี่เอปึ๊บ1 เม็ดอาจารย์ ต่อไป แอนตินอน1 เม็ดจ้ามาแก่จ้าไป ไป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  เสร็จแล้วต้องอีจะไป กลิ้งลงมา แทนที่มันจะลงมาหยิบเองไม่จ้าไม่หยิบเองจ้า ไม่จ้า เอาไป จ้ากระดิกหางรอโอเค